นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
ค่ะพระอาจารย์
เจริญพร คนมีโชค
พระอาจารย์
รวยบ่เลิกค่ะ
ตกใจอย่างแห้ง
รวยบ่เลิกยังก็ได้บอกป้า
ป้าดวง
ป้า
อ
แห้ง
ออนำโชค
อน้ำโชคป้ากุลน้ำโชค
ป้ากุล นำโชค
ครับ
โอ้จำบ่ได้หรอก
หลายชื่อคนเนาะค่ะอาจารย์
หลาย อีหยัง
ตกใจแล้วนี่ครับพระอาจารย์เป็นจังไดเกิดอะไรขึ้นเป็นหยัง
เนี่ยมันคือสิมาใจหน่อยสิมันตกใจเร็วโพดแท้
โอ้ยบ่ตกใจเร็วจังไดตัวเลขตัวเบอร์แนวทางก็ปล่อยให้ เอฟ ซี ไปหมดแล้ววงก็วงแล้ว
เอา บอกแล้วอย่าฟ้าวก็ยังว่าต้องรอ
บัดนี้ วันยังเหลือของเก่าจากตัวเปลี่ยนพลิกหน้ากระดานจากหน้ามือเป็น
เป็นสันมือ
ใบ
เป็นหงายมือ
จาก
อันนี้คือจบ มาแล้ว ของแท้นี่
มาที่ของแท้
อืม อันนั้นมามาลำมาลอยซื้อๆมันไปซื้อ
คืองวดนี้เป็นงวดที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะครับ จากหน้ามือเป็นอีหยังกับบ่ฮู้คือกันละเป็น หลังเท้าก็ว่าไป
โอ้ยอย่าสิเว้าข้างหลายคนมีโชคตลบอบอวนซะอย่าสิว่าเป็นหลังแนวอื่นเถอะ
ตลบอบอวนพลิกแบบตลบเลย
อันนี้
เออหมุน
อันนี้ก็คือว่าไปลงทุนไปแล้วก็ลงไปบ่เป็นหยังดอก
ของเก่าน่ะ
อืมแต่ว่าให้มันเน้นบัดนี้ คือจะให้เน้นตัวนี้
เดี๋ยวอัน บัดนี้ของเก่า คือหมายถึงอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ เอฟซีมา
ของเก่าอยู่ไสล่ะฮะ
ของเก่านี่ตอนแรกคือเป็นอ่าเก้าแปดศูนย์ เก้าสองแปด หกแปดแล้วก็หนึ่งสี่นั่นคือของเก่าแล้ววงแปดศูนย์กับเก้าสองแปดไปแล้ววง วงวงเน้นไปแล้ว มาที่นี่ มันเกิดอีหยังขึ้นครับอาจารย์เป็นหยังคือเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไปเลยแบบนี้บ่เหลือเข่าโค้งเก่าเลยตัวเลข
จัก ปูมาให้แล้ว
ผม
แล้วสิบ่มาอีก
ผมหนักใจสิที่ครับตอนนี้
เฮ็ดจังไดได้
ลอตเตอรี่เต็มกระเป๋าอยู่แล้วบาดนี้เฮ็ดจังได๋จะเอาไปคืนใส่
เอาเต็มไปกับลอตเตอรี่มันร้อยรางวัลพุ่น
<laughs> เฮ็ดจังได๋ เอฟ ซี สิบ่ด่าคอผมเนาะบาดนี้ว่าอาจารย์
เอา ก็เคยบอกว่าอัน ถ้าสัญจรนี่ระวัง อย่าฟ้าวให้ฟังไปเรื่อยๆจนใกล้ๆมือ
ครับ
ปุ่นตัวเคยบอกหลายเที่ยวที่ว่าสัญจร
อืม
พริกได้เนาะ
อืม คันว่าแม่นสัญจรเห็นบ่ทุเทียนเป็นหยังบ่ซั่นน่ะ
ครับ
สัญจรทุเทียกับงวดก็สี่เที่ยกันตัวเปลี่ยนน่ะ
อู้อันนั้นเปลี่ยนก็ยังเหลือว่าเหลือเข้าโครงเก่าอยู่ดิครับยังเหลือไกลๆเก่าจักหน่อยอยู่
เรียนใหม่หมดเนาะค่ะ
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยแหม
เอามันก็ใกล้บ่ซั่นน่ะก็ใกล้กันอยู่ตัว
ครับอันนี้อ่าที่โชว์ให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นของเก่านะครับซึ่งบาทนี้สิบ่เอาแล้วดิครับบาทนี้หรือ อ่า
ผู้ใดผู้ใดลงทุนแล้วก็ลงทุนไปโลดบ่เป็นหยังดอก
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
ของใหม่ที่ปู่เอามาให้ก็บ่ฮู้ว่าปู่สิสับขาหลอกหรือเปล่าหรือจั่งใดก็บ่แน่ใจคือกัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องตกใจจั่งซี้เนาะพระอาจารย์เนาะ
อื
เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
ม อืม
บาดนี้พระอาจารย์เว้าสู่ฟังเบิ่งดูครับ ปู่มาลักษณะใดเมื่อคืนพระอาจารย์คือตัดสินใจแบบลบของเก่าทิ้งหมดจั่งซี้ครับ
อืม
ปู่มาจั่งใดครับเมื่อคืน
โอ้ปู่ก็มาเรื่องปู่ซั่นตัวเนาะสิมาจั่งใดซั่นน่ะ
<laughs> พระอาจารย์ต้องชี้แจงอย่างละเอียดเลยนี่ครับ
มาชี้แจงเฮ็ดหยัง
แบบนี้ก็ซั่นนี่
สิมาชี้แจงว่าเป็นนักเรียนนั่น
<laughs> อันเว้าสู่
สิเป็นช่วงนั้นล่ะอยู่
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยนะครับพระอาจารย์เป็นจั่งใด
ผู้คนซื้อไว้แล้วก็สิถือเลขท้ายให้เลขหน้าสามตัวไปจังซี่เนาะ
อืมเพิ่นมาวางที่
สามตัว
ครับ
เอานี่ กูเอามาให้แล้วนี่น่ะของอีนี่น่ะ กูบ่มาอีกแล้ว
เอาของแท้มาให้บัดนี้นี่คือของแท้แล้ว
อืม อืม
ทางกองสลากเขา ลงมติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันคือสิไปบ่ฮอดดอกที่ปู่น่ะบ่แม่นทางอื่นบ่แม่นปู่ภูมิมันบ่ใครไปหาทางอื่นบ่แม่นไปไปฮอดกองสลากดอก
โอ้ ปู่ ปู่ภูมิอยู่นี่บ่ไปกองสลากเนาะครับบ่
บ่ บ่ไป
นี่ก็ว่าปู่ไปสืบข่าวมาจากกองสลาก
อืม คัน พวกเพิ่นมีญาติเพิ่นสิไปฮอดลงไปฮอดกองสลากเฮ็ดหยัง
อื
แม่นบ่ล่ะเพิ่นนั่งอยู่พี่ก็รู้จักตัวกันสินี่แม่นบ่ล่ะ
ม ครับ เอ้า เพิ่นก็ไปแต่จิตนั่นล่ะครับ เพิ่นก็แค่
อืม บ่แม่นว่าเพิ่นโอ้เพิ่นไปแต่เพิ่นไปกองสลากแต่ได้มาบ่ได้ว่าเที่ยนี่ <laughs> ปู่อยู่นี่เพิ่นนั่น นี่ล่ะ บ่เว้าหยังหลายงวดนี่ เอาให้งวดนี้ก็นี่ล่ะสุดท้าย
อืม ปู่ให้มาเขียนมาให้จั่งซี้บ่ครับหรือจั่งใด
อืม อย่าถามดูเอาไปโลด
โอ้ย ผมก็ถามแทน เอฟ ซี เพิ่นไปจั่งซั้นล่ะเนาะครับเนาะ
เอาก็จะเห็นว่าจังได๋เนาะก็อธิบายไปแล้วก็ยังว่าเพิ่นเอามาให้จังซี่
อืม
บัดนี้คือว่าลงคลิปมื้อนี้ บ่ลงอีก
ครับผม
คือลงวันที่คันสิลงคือลงเช้าวันที่สามสิบเอ็ด
โค้งสุดท้ายมีอีกแมันบ่ค่ะอาจารย์
มีเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแต่ว่าสิบ่เปลี่ยนดอกเลขน่ะ บ่เปลี่ยนแล้ว
มีแต่สิวงให้เน้นๆโลดแมันบ่ค่ะ
อืมนี่ก็วงให้เน้นๆแล้วนี่ ไปหารถบัดนี่
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ด อีกสองวัน
อืมบ่มาแล้วบอกแล้ว
เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด หรือวันที่หนึ่งครับ
เช้าที่สามสิบเอ็ดก็ได้
เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ
อืม
โค้งสุดท้ายบ่มือสิออก
อืม ปู่เอามาให้ว่าติ
อืม
บอกว่า อ่า อันนี้ของแท้ เอาสิบ่ครับ
อืม
ก่อนหน้านั้นคือของปลอม
จักที่มันสิวางเลยแล้วเพิ่นมาวางเลยเขาก็เว้าตามเพิ่นไปจังซั่นล่ะ อันนั้นอันนี้ไปเพิ่นเบิ่งรถนี่ตัวนี้ล่ะ มันเฮ็ดจังได๋ได้เนาะก็ยังบอกก็เคยบอกหลายเทื่อแล้วว่าถ้าสัญจรเนี่ยใจเย็นๆเลขมันสิเปลี่ยนมันสิเปลี่ยน
ครับ ครับ อืม แม่นอยู่ดอกครับ อาจารย์ก็เคยเห็นอยู่งวดสัญจร แต่ว่าที่
อืม
ที่แปลกคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนถูกพร้อมนี่ติทุกงวดที่เลขสัญจรที่ผ่านมา
อืม
สองรอบล่าสุดเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืมวันนี้มันก็สิเข้าบนทั้งล่างนั่นล่ะติ
ที่เป็นเลขสัญจร นะครับ ปู่ก็มาลักษณะนี้แหละครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็สลับไปเรื่อยๆ
อืม
คล้ายๆกับว่า เบิ่งรอบนี้เบิ่งแล้วอ๋อเขาว่าสิเอาตัวนี้เอาพอไปเบิ่งอีกรอบหลังอุ้ยเขาสิเอาตัวนี้มาพอไปเบิ่งอีกรอบที่สามเอ้าเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้อีกแล้วประมาณนี้ครับเลขสัญจรเนาะแปลกคือกัน
อืม เบ้ ยของเลยนะเว้า
<laughs> เอาพระอาจารย์ก็อยู่หนีมาแต่ใดเท่าใดเนาะก็รู้จักแนวทางเนาะ
นี่นะ เอาให้เพิ่นเบิ่ง
เอาเบิ่งตัวเลขใหม่เด้อครับเด้อบาทนี้เด้อ
เว้าบ่หลายดิมื้อนี้ มื้อนี้เว้าบ่หลาย
นะครับ
เอานั่นออกไป
ตัวตัวเลขของผมซื้อหนึ่งเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะผมซื้อไว้
เอามันก็ซื้อก็ซื้อไว้ก็นี่เป็นหยังเนาะ
เจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดเนาะพระอาจารย์
มันมาได้แต่ที่อาจจะโตดถือโตดก็ได้เด้อนี่ตัวนี้
อืม อืมเพราะว่าเราก็บ่ได้ถิ่มเนาะอยู่นั่นแต่ว่าเพิ่นเอามาให้จังซี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดมาให้จังซี่เนาะเราก็เฮ็ดตามเพิ่น
เฮ็ดตามเพิ่นเลยเพิ่นนี่เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่
อืม อืม
นะครับแต่ว่าสิออกตัวไหนตัวไหนสิเป็นบนตัวไหนสิเป็นล่างจริงๆแล้วเขาสิออกตัวไหนกับบ่ฮู้คือกันนะครับหรือจะออกในนี้หรือเปล่า
อ๋อเว้าง่ายๆสิเว้าให้ฟัง
นะครับ ครับผม
เพิ่นให้น่ะเจ็ดสามหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดมาไงรู้จักบ่
บ่รู้แหล้วคันอาจารย์
ไม่เลย
หนึ่งแปดเจ็ดนี่คือพระอาจารย์ได้จังซี่มันเป็นเจ็ดสามหนึ่งแม่นบ่
บ่เว้าสู่ฟัง
ครับ
เพิ่นให้น่ะบัดนี้พระอาจารย์ก็ได้เขียนเป็นเจ็ดเจ็ดนี่ก็เอาเลยเอาหนึ่งมาใส่
อ๋อ
แทนเป็นตัวนี้ สามพระอาจารย์ก็ได้เป็นเลขเจ็ดเลขแปด
ครับ
บัดนี้หนึ่งพระอาจารย์ได้เป็นเลขเจ็ดนี่
โอ้
ตัวตัวหนึ่งแปดเจ็ดน่ะ
ตัวหนึ่งแปดเจ็ดนี่พระอาจารย์แปลง
เออ
แต่ว่าตัวแท้คือเจ็ดสามหนึ่ง
ตัว เออตัวแท้นั่นน่ะ
โอ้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 
เพิ่นแปลงเอาดิเดี๋ยวนี้นะ
หนึ่งแปดเจ็ดน่ะคือเฮ็ดคือเฮ็ดออกจากตัวนี้
ครับ ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดคือเฮ็ดคือเฮ็ดออกหนึ่งแปดเจ็ดน่ะ
เฮ็ดออกมาจากเลขปู
เฮ็ดออกจากตัวนี้เจ็ดนี่มันแทนในหนึ่งก็เลยเฮ็ดใส่หนึ่งไว้นะ
ครับ
บัดนี้สามนี่มันจะเป็นแปด
ครับ
เลยแปด
ครับ
หนึ่งเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเจ็ดจังซี่นะ
อ๋
งานแม่นอีหลี
ตัว
อ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เออแต่ว่าตัวแท้ๆก็คือตัววงนั่นน่ะ
ครับตัวตีกรอบไว้ให้หั่นละคือตัว
เออนั่นน่ะ
ก็
แท้ๆ
อืม
อ๋อติโตธรรมะหนึ่งเจ็ดนี่เฮ็ดจังไดสิซื้อได้ผมไปหาเลาะเบิ่งตอรี่อำเภอเพ็ญอำเภอพิบูลรักษ์บ่เหลือจักใบครับอาจารย์หนึ่งเจ็ด
เนาะ
ครับบอกว่าเลขหนึ่งเจ็ดดังแห้งงวดนี้ว่าสั่นรอบสิบเจ็ดปีที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับจากต่างประเทศ
ก็เอาเจ็ดหนึ่งตัวคันเจ้าบ่ได้น่ะ
เจ็ดหนึ่งกับบ่บ่เหลือครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่เหลือเลย
มันบ่อะไรมันที่นั่นเจ็ดสามหนึ่งเท่านั้น
อืมเจ็ดสามหนึ่งเท่านั้น
อืม
ไม่เป็นสามหนึ่งเจ็ด
อืม
บ่แม่นสับขาหลอกแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่สับ
บ่รู้น้ำปูสำหรับครับอาจารย์
บ่ฮู้แล้ว
รู้แล้ว
แน่
ถ้าออกก็คือออกตรงๆรถเจ็ดสามหนึ่ง
ถ้า ถ้าออกคือออกตรงๆ
อืม
อ่าเด้อครับผมแต่ว่ากะสำหรับงวดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเลขสัญจรแล้วครับพิเศษกว่าทุกงวดนะครับเป็นงวดที่แนวทางตัวเลขตั้งแต่ต้นงวดกับท้ายงวดนี้ พลิกแผกคือว่าเปลี่ยนเกือบยกชุดไปเลยแทบจะบ่เหลือบ่ว่าแทบบ่ว่าบ่ต้องว่าแทบเนาะบ่เหลือเขาคงเดิมนั่นแหละนะครับเป็นงวดแรกที่เป็นแบบนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจังใดก็พิจารณาดีๆครับปูมาให้จังใดพระอาจารย์ก็เว้าสู่ฟังจังซั่น
อืม
เนาะ
ค่ะ
ก็สิจั่งซั้นตั่วจั่งค่อยมั่นใจคักว่านั้นมันบ่เป็นตัวอื่นไปบ่ได้ว่าซั้นเดะปู่ว่า
ครับ
ตัวอื่นไปบ่ได้ก็เลยแต่ว่าตัวแปลงมันนี่ก็เลยเก็บเป็นตัวแปลงไว้อยู่ตัวนึง
อืม
ครับ
เราแปลงกับแปลงถือนี่น่ะ
ครับ
แสดงว่าคักเติบอยู่เดะเนาะ
เอาหนึ่งมาเป็นเจ็ดนี่เอาเจ็ดมาเป็นหนึ่งถูกต้องต้น
ครับ จังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมใส่สติดีๆงวดนี้เลขสัญจรแอดก็อ่ารู้สึกเป็นกังวลอยู่คือกัน
ปู่มาย้ำคักแท้อืม อืม
นะครับเป็นกังวลใจอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนของล่างถ้าถามว่าชอบชอบตัวไหนมักเก้าศูนย์พุ่นแล้วถ้าบนมักตัวไหนกับพุ่นแล้วหนึ่งแปดเจ็ดพุ่นละครับตัวมัก
อืม
คันว่ามันเลขคู่นี่เว้าซื่อก็เว้าตามหลักก็บ่มักเด้นี่
ครับที่จริงก่อนที่พระอาจารย์จะตัดสินใจลงนี่คือพระอาจารย์กับกะย่าน
มัน
เอฟ ซี
เอ
ว่าอยู่คือกันนั่นล่ะบ่แม่นหยังดอกที่คุยกันแต่ว่าก็ปู่ให้มาจังซี่ก็เลยว่าเอ้าก็เลยว่าเอาเอาตามเพิ่นให้มานี่น่ะว่าจังไดก็ว่าจังซั่น
อ อืม อันที่ที่ตัวนั้นมามีแต่เฮาไปจับเอามันบ่ล่ะ
นะครับ แม่นครับอันเฮาไปจับเอาแล้วก็อ่าที่ว่าไปหม้องเก่าอันนั้นก็แปลจากความฝันว่าไปหม้องเก่า
อืม อืม อืม
บ่ทันได้มีตัวเลขรอบนี้ปู่เอามาเป็นตัวมาให้
แต่ว่าคันให้ให้พระอาจารย์มักนี่พระอาจารย์มักสองแปดพุ่นเนาะ
ถ้ามักมันบ่ครับ
อืม บัดนี้มันเอาเลข
มักมักสองมักสองแปดกับหนึ่งสี่ที่พระอาจารย์ชอบนะ
อืมบัดนี้ก็ได้เอาเลขปูนี่เดี๋ยวนี้
ครับตัวที่พระอาจารย์มักคือมักสองแปดกับหนึ่งสี่
ก็เลยของพระอาจารย์ก็เลยตัดทิ้งหมดจังซี่นะ
แต่ว่าถ้าใครอยากอ่าท่านใดเนาะ เอฟ ซี ท่านใดมักเลขชุดเก่าอยากจับไว้ก็ก็บ่เป็นหยัง
เออ
นะครับก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บอกตรงๆนะครับบอกตรงๆอีหลีเพราะว่าอ่าบางเทื่อคือนำนำปูบ่ทันนะครับปูเพิ่นก็สิวัดนำอ่าเอาบุญไผบุญมันเว้า
อืม
ว่านำเอาบุญไผบุญมันดวงไผดวงมันว่านำ
มันเลขสัญจรเนาะลังเลเนาะ
ครับ
เลขสัญจร
มันต้องเป็นดอกเลขสัญจรอยู่นี่
ค่ะ
อันน่ะของอีหลีก็คือเจ็ดสามหนึ่งพุ่นน่ะ
ครับตัวจริงคือเจ็ดสามหนึ่ง
กับหกสี่
นะครับกับหกสี่นะครับอ่ะหาลังเทือผู้ไล่ก็ยังได้นางเอกหรอกเว้ย
อืม
<laughs> เนาะปะอ่อนเนาะ
เออแม่นอยู่
หาลังเทือพระเอกมาได้นางเอกดิ
มันก็จังซั่นเนาะอันนี้
ตัวโกงเอากับนางเอก
ตัวโกงกับนางเอก
มันก็ต้องเสียเพิ่นน่ะนะคันบ่เสียเพิ่นจักสิจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะคันบ่เสียเพิ่นก็บ่เอาจักตัวเดะนี่นี่เว้าซื่อตน
อืม
อืม
ครับผม
ในใจอาจารย์บ่มักแม่นบ่ค่ะ
บ่ โอ้ยประมาณสองแปดกับเจ็ดกับ
บ่มัก
หนึ่งสี่พระอาจารย์มักสองแปดกับหนึ่งสี่แต่ว่า
สิบสี่พุ่นอืม
จ้า
พระอาจารย์คือบ่เขียนเลขชอบส่วนตัวลงนะครับ
เออแต่เก่าเลขชอบส่วนโตน่ะ
ชอบส่วนตัว
ก็เขียนแต่แม่เลขหนึ่งสี่
ชอบส่วนตัวเนาะ
กับสองแปดเท่านั้นตัว
เอาใส่ดู
เขียนลงน้ำเนี่ยชอบส่วนตัวพระอาจารย์เนี่ย
อืมเลขชอบส่วนตัวก็ออกดีคือกัน
ชอบส่วนตัวเนาะ
อืม
ครับผม สองแปดกับหนึ่งสี่
เอาหกใส่ให้แน่น
หกหกไหนครับ
หกสองแปด
หกสองแปดป่ะครับ
อืมก็ให้มักนี่นะนี่คือมัก
ถ้าถ้าให้ชอบเนาะ
อืม
หกสองแปดกับหนึ่งสี่
โอ้ยคันเขียนตัวใหญ่มันก็บ่จบเด้ตัวหนังสือเลขชอบส่วนตัวหนึ่งสี่บ่
อืม
หกสองแปดกับหนึ่งสี่ครับผม
นี่แหละคือตัวมักตัวก็จะมักสิบสี่มันฝันนั่นสองมือซ้อนติดนะ
ครับ
ชอบส่วนตัว
เล็กน้อยเลี้ยงน้ำน้ำนี่แต่น้ำน้ำ
ครับเพราะว่าฝันเห็นเด็กหน่อยหลายอ่าสองขึ้น
อืมสองขึ้นซ้อนเนาะ
สองขึ้นสอบนะครับแล้วก็ได้เนื้อก็เนื้อสี่ชิ้นสี่ตอนนะครับพระอาจารย์ก็เลยมักเลขสองตัวคือสิบสี่นะครับแล้วก็มักตรงที่ปูบอกว่าหมองเก่ามักเลขสองแปดเลขตัวเก่านี่คือตัวเลขที่พระอาจารย์ชอบส่วนตัวครับแต่ว่าไอ้ที่ให้ข้างบนนั้นก็คือให้ตามที่ปูมาให้ไว้
อืม อืม
นะครับเอาบานนี้ครับพระอาจารย์ครับถือว่าชัดเจนแล้วขอให้เปลี่ยนรอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
บ่เปลี่ยนอีกแล้วบ่เปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs> คำนี้เปลี่ยนอีกรอบนึงนี่ตายคนมีโชคตายครับ
บ่มีอีกแล้ว
อืม
อ่ะก็ต้อง
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าก็ยังบอกว่าต้องใจเย็นๆ
ครับ
ใกล้ๆอีหลีพุ่น
แม่นพระอาจารย์ก็บอกว่ายังสั่นตลอดนะครับ
ที่จริงว่าที่วันที่สามสิบพุ่นที่ว่าที่นั่นน่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะที่แรกนัดกันวันที่สามสิบแม่นบ่
ครับผม ครับ
มันจ่อโพดค่ะอาจารย์
ก็นั่นน่ะบ่ว่าสิสรุปอีหลีคือวันที่สามสิบบัดนี้มามาสิก็ได้เอายี่สิบเก้าเลยจังซี่นะ
ครับ
ปู่มาก่อนติ
มันมานี่เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นมาก่อน
ก่อนหน้านั้นเพิ่นบ่ทันได้ให้เป็นตัวเลขจักเทื่อ
บ่เลย
นะครับเพิ่งจะเอามาให้นี่ล่ะ
ก็สิเว้าอีกเทื่อสุดท้ายก็คือวันที่สามสิบเอ็ด
ครับสามสิบเอ็ดเนาะ
ถ้าปู่มาหั่นบ่
บ่ก็สิเว้าหยังก็สร้างที่สามสิบเอ็ดแต่ว่าเลขนี่บ่เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
อ่ะโอ
อยู่อิงติ่งแล้ว
หามากระซิบหามากระซิบอีกนี่ค่ะอาจารย์
อยู่อิงติ่งแล้วอยู่คักๆอยู่คักๆเลย
ครับผมเอาอยู่แล้วจังไดก็อยู่แล้ววันนี้วันนี้ผมก็สิไปแล้วครับพระอาจารย์บัดนี้
อืม ไปก็ไปตัว
พระ พระอาจารย์อยู่แต่ว่าคนไม่โชคจะไปแล้วครับ
ฝนตกจะไปไสเว้ย
ครับครับผมรบกวนพระอาจารย์สำนีครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ
อ่าสาธุสาธุสาธุ
จ้
ครับ
เจริญเจริญเจริญ
า
โอ้จ้า
เจริญ